มีผู้หญิงบอกว่า พยายามอีกนิดนะครับเดี๋ยวฉันจะรักคุณ ซึ่งความจริงอะ ถ้าคุณรักเขาเนี่ย คุณจะไม่ให้เขาพยายาม คำเนี้ยมันออกมาจากเพื่อนผมบ่อย ที่พี่หน้าตาดีๆนะ เฮ้ย ถ้ามันจีบกูอ่ะมันเปย์กูกว่านี้หรือมันจีบกูกว่านี้เอาใจกูกว่านี้กูก็ชอบมันไปแล้ว ผมก็เถียงกลับทันทีเลยนะ ถ้ามึงชอบมันเนี่ย มึงจะไม่ให้มันเปย์อะไรทั้งสิ้นเลย แล้วมึงจะไม่ให้มันพยายามทำอะไรให้มึงทั้งสิ้นเลย มึงจะเป็นคนที่พยายามทำให้มันแทน ผมก็ด่ากลับนี้ประจำนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องสมัยก่อนนะก็คือว่า สุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะ มึงไม่ได้รักมันมึงไม่ได้ชอบมัน มึงเห็นว่ามันมีเงิน มึงเห็นว่ามันน่ะมีโอกาสมึงหลอกมัน ให้มาอยู่กับมึง อันนี้ก็เป็นคำพูดที่ว่าทำไมบางคนน่ะเป็นได้แค่คนคุย ไม่สามารถพัฒนาขึ้นไปได้ไม่ข้ามเส้นไปได้เพราะเขาไม่ได้ชอบคุณ แต่เขาเลี้ยงดูคุณไว้เป็นคนคุย คุณต้องรู้ตัวเอง แล้วคุณต้องหยิ่ง แต่วันที่คุณจะหยิ่ง <laughs> หยิ่งขั้นนั้นได้คืออะไร คุณต้องเป็นเหมือนผู้หญิงคนนี้คุณต้องเป็นคนเลือก ไม่ใช่คนถูกเลือก คุณต้องมีมูลค่าเยอะๆ จนคนอื่น มาหลงรักคุณ แน่นอนถ้าคุณเจอผู้หญิงแล้วคุณไปนะแล้วคุณได้รู้หรือว่าฟังเข้าหูว่า ถ้ามันพยายามกว่านี้ฉันจะรักมันถ้ามันจ่ายมากกว่านี้ฉันจะรักมัน ถ้ามันดูแลฉันมากกว่านี้ฉันจะรักมัน คุณได้ยินปุ๊บ คุณจะรู้สึกไงคุณก็จะบอกว่าชิบหายแล้ว จ่ายไป2 เท่า เน่เปย์ไป2 เท่า หรือไปดูแลไป2 เท่า หรือดูแลถึงพาผู้หญิงไปอวดไปอะไรเงี้ยไป2 เท่า ความจริงแล้วคุณต้องคิดว่า ถ้ามีคำพูดเนี่ยหลุดมาจากผู้หญิงคนไหนที่คุณกำลังสานสัมพันธ์อยู่นะ เขาไม่ได้รักคุณแล้ว เขามองเป็นแบบอื่นแล้ว เพราะถ้าเขารักคุณนะเขาจะไม่พูดคำนี้ เขาจะทำทันที เขาจะไม่ให้คุณไม่ควักไม่สักบาทเดียว แม้กระทั่งหารด้วยนะเขาจะไม่ให้คุณหารเพราะเขาไม่อยากเขากลัวคุณ รู้สึกไม่ดีกับเขา มิดแท้นิดเดียวเราจะเห็นว่า บางครั้งนะผู้หญิงที่เขาหลงรักเราเนี่ย เขาเผลอพูดอะไรผิดไปนิดเดียวเนี่ย เปล่าเปล่าเปล่าพูดผิดพูดผิดพูดผิด พี่หนูขอโทษหนูขอโทษเขาจะพูดอย่างนี้นะเขาจะพูดอย่างนี้ทันทีเลยนะ เขาจะแก้ตัวทันทีเลยเพราะเขากลัวคุณรู้สึกไม่ดีกับเขานิดเดียวนะ เออ แต่ถ้าคนที่ไม่รักคุณเนี่ยแม่งจะขอเยอะมาก ถ้าคุณเข้าหูคุณเมื่อไหร่นะ แล้วคุณมีคุณค่าระดับหนึ่งที่คุณคิดว่าคุณน่ะ ยอมไม่ได้นะ คุณเลิกกับผู้หญิงคนนี้ทันที คุณไปหาคนใหม่ ที่เขารักคุณจริงๆอันเนี้ยสำคัญมาก